หลวงตาอยู่ไหนเอ่ย
เห็นไอ้สามคนที่มันมาทำร้ายพระเมื่อวานไหม
หูไม่ค่อยดี
ไม่เห็น
เคยแล้วเคยเห็นไหม
มันเคยมาไหม
เคยเห็นไปเอากับข้าวปลามาขอกับข้าวนี่ก่อนแล้วไปขอนั่นอีกเคยเห็นหน้า
เคยเห็น อ๋อ
คนผอมๆผู้หญิงอ่ะผอมๆ
นะฮะ ผมก็เดิน
หน้าดำปึ๊ดเลย แล้วผู้ชาย ผอมๆอย่างเงี้ยผอมอย่างเงี้ย
รูปร่างผอมๆและดำๆเหรอ
ดำ
แล้วผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงก็ดำ
แล้วมีเด็กมาด้วยเหรอ
ไม่เด็กด้วย
เด็กนี่สักอายุเท่าไหร่
ไม่รู้
ไม่รู้แต่ถูกไหม
ไม่รู้
เหรอแล้วมารถอะไร
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์แล้วเมื่อวานเขามาขอหลวงตา
หลวงตาคิดว่ามันทำแบบเนี้ยกับพระเนี่ยมันหลวงตามีความรู้สึกยังไง
ผมเจอผมก็ ตีกระบาลน่ะ ไม่
รู้สึกว่าไอ้เด็กพวกนี้มันเป็นเด็กพวกเหลือขอไหมที่มันมาทำอย่างเงี้ย อังสะอันนี้คืออังสะเงินอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมของหลวงตาเขาอะของหลวงตานะ
เงินในกระเป๋า มัน
ไอ้พวกนี้นี่นะ พักด้วย
ไม่ต้องพักด้วย เดี๋ยว
ปกติรอบมือผลิต0917